ทำไมนี่ ครับวันนี้ก็ คนอิสาน
ผู้บ่าวพันแซบครับผมครับผมมากับบ่าวเฮงครับ
ผมมันแซ่ครับผม ครับ ครับ
ครับผมอีพากันไปยังบ่าวเฮงครับไปยัง
ฮะ มีเสื้อร์ไผ่มื้อนี้
มีเซอร์ไพรส์มาสั้น
ครับโอ้ยกำลังไอ้เขาเวียนอยู่
ครับผม
วันนี้มันโทรมาบอก
ครับ
วันนี้ก็บ่าวเฮงกลับไปครับผมวันนี้บ่าวเฮงครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปด้วยกันครับผู้บ่าวอิสานพันแซ่บครับวันนี้
ผมโมหูเลยนี่ครับพอดีมันโทรมาบอกมีเซอร์ไพรส์มาสั้น
บอก
ผมก็นั่งเล่นกับบ่าวเฮงอยู่นั่นว่าเพิ่นไปหาเพิ่นมีอย่างกับเพิ่นโทรมาปั๊บอะบ่าวเฮงกับผมพาขึ้นรถมาบ่าวเฮงบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ครับอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันครับ
เอา ว่าจะได้ตัวยัง
ว่าซี่ได้ตัวอย่างครับ
ครับยังไงรุ่น
สักครู่หนึ่งครับสักครู่หนึ่งอดใจ
ครับผมอีกประมาณจักน้อยอีกประมาณ3 กิโล4 กิโลฮอดแล้วครับผม
สามนะครับผมครับผม
ครับครับ
ครับ
ครับไปกับบ่าวเฮงครับผมนี่บ่าวเฮงบ่าวเฮงครับ
บ่าวเฮงครับ
ครับขอบคุณครับครับ
ครับผม
ครับ ไปเรื่อยครับ
ไปเรื่อยๆครับ
เส้นทางจากบ้านตะเคียน มุ่งสู่เส้นทาง214
224เว้ยครับ บ่าวเฮงใบหวยนะครับจะไปขึ้นหลัง <laughs> เสื้อเอาเนี่ยแล้วถึงมาครับ
ครับผมครับผมโอ้สิไปหุ่นละพุ่นพุ่นเห็นบ่ภูเขาหุ่นละ
ครับผม
พุ่นเทิงภูเขาการเดินทางไปอยู่ครับ ครับนี่ครับผมมาแล้วมาแล้ว
โอ้โทรมากับแรงเนาะบ่าวเฮงเนาะ
ครับ โอ้นี่มันโอ้มันตากเขาตัวนี้
เรื่องตากเข่านี่ครับนี่
เขาหน้าปังครับผมบ้านผมอุดมสมบูรณ์ครับผมบ้านเราแห้งครับตำตะเคียนครับ
เขานะปัง อุดมสมบูรณ์กับบ้านบ่าวเฮงสุดยอดเลย
มีหน้าปังอยู่ครับผม หน้าปังของเราเนี่ยดูเขา
บอกอุดมสมบูรณ์แต่ผู้สาวเลยครับบ่าวเฮงยังขาดแคลนอยู่ครับ นี่ครับเบิ้งข้างหน้าครับเพิ่นตากเข่ากันอยู่
ครับครับ ตาครับครับผมนี่
ตากเข่า
ครับ
บ้านบ่าวเฮงสุดยอดครับผมมาผมอยากเป็นเขยบ้านนี้อยู่ครับ
ครับ
แต่ขนาดบ่าวเฮงยังหาเมียไม่ได้นะผมยังหาได้บ่นะ
เอาละเอาละ
ครับไปต่อครับ มื้อนี้ อย่างเบาน่อง เบาน่องไปใส่
มันไปธุระอยู่เดี๋ยวมันสิมาเขามาอยู่ครับ
เบาน่อง
ครับ
หายครับมื้อนี้เบาน่องหายบ่เป็นหยังเบาเฮงอยู่
ครับ ครับครับ ครับผม
เบาหยองเบาเด่นกะ ผมเห็นไปวาดอย่างล้มซบบ่
มันไปเห็นงานอยู่
อ๋อเห็นงาน
เดี๋ยวก็สิเจอกันตอนแรกนี่ละเดี๋ยวครับครบทีมครับครับครับ
เดี๋ยวเจอกันตอนแรก ครับผมครับผม
ครับ จะหอดแล้วครับผม ครับผมสวัสดีครับผมก็จะหอดแล้วครับแป๊บหนึ่งครับครับผมครับ ครับวันนี้ก็จะหอดแล้วครับพอดีนี่
ตอนนี้กัน4-6 โมงแรง
ครับมันโอ้ เลี้ยวใส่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 ลงจะนอน
ใช่อ๋อ ไอ้ตรงไอ้ที่ผมมานอนเนี่ยเบาเอง
นี่แหละนี่มกจะพักผ่อนนี่แหละ
ไอ้นี่ผมมานอนเนี่ย
ครับครับกำลังญาติผมนั่นนี่พี่น้องผมนี่
ครับผมนี่แหละผมมานอนนี่แหละครับเนี่ย
เอาวะอ๋อของสตรีนะ
ครับมื้อนั่นน่ะเนี่ย ผมสเตย์นี่นะครับ
ครับครับเข้าไปเลยเข้าไปเลยเขาหน่อย
ผู้ใดติดตามคลิปอยู่กับเสียนอยู่ว่าผมมานอนนี่ครับ
ว่าครับนี่ครับร้านอาหารนะครับผมร้านอาหารสกลผัดไทยเมื่อกี้มันแล้วครับผม
เนี่ย
ที่ผมใส่ข้าวมามาเหมือนแล้ว
จอดใส่เบาเอง
จอดนี่เดี๋ยวหัวนี่เลย
นี่เนาะ
ครับ
ครับ นี่แล้วห้องผมนอน
ครับผม บ่
มือนั่นแหละครับมือที่มาหาเบาเองแหละครับผม
ครับ
ครับ
โอเคตอนนี้แหละได้มาผมโทรบอก
ไป ลุยเรา
อยู่ที่นั่นอ้อ ครับนี่โอ้พอดีเลย บ้านร้านอาหารสกลในข้าวหอม สตรีครับบริษัทเพิ่น ใช่ล่ะอยู่ไสมาซ่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่าวเฮงครับ
ครับอ๋อสวัสดีครับ จำได้บ่นี่จำได้บ่นี่ เพิ่นเคยมาพักอยู่นี่อยู่ไหม
ผมมาพักของนี้เมื่อ 2-3 วันก่อน เดี๋ยวบ่แน่มื้อนี้ผมก็มาพักนี่แหละครับ
FC ไหม FC ให้มาเล่นน้ำ
ครับผม
จองห้องให้เพิ่นได้จองห้องหนึงว่างบ่ FC ผม
FC บ่าวเฮงครับ
FC ครับเล่นน้ำ
ผมมาจากพัทยาครับผมมาหาบ่าวเฮงโดยเฉพาะ ดังดังบ่าวเฮงกำลังดังครับ
ครับครับมื้อนี้เพิ่นพอดีนะเพิ่นได้อาหารแปลกพอดีครับ มามึงครับผม มา บ่าวอีสาน คนอีสาน นี่ไก่เพิ่นโอ้เพิ่นเลี้ยงไก่ขอบคุณ
บ่าวเฮงพามาออก
อู้ ผู้บงเพิ่นเลี้ยงไก่ครับผมนี่
บ่าวเฮงพา adventure ครับบ่าวเฮงบ่าวเฮงมาเอาอย่างนี้
ฮะ
มาเอาอย่างครับบ่าวเฮง
แล่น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 
แลนมาเล่นบ่าวเฮงมาแลนมาเล่น
ครับ
ครับ adventure บ่าวเฮง
ไอ้นั่นส่วนตัวใหญ่ปะ มา
มากับเค้กกันเลยเดียวบ่าวเฮงเสื้อไพ่แปลก
มันจะกินไก่วะเขามากินไก่ปะจิน โอ้
แลนไม่ติดใจอยู่
ไหน
ตายแล้วตีมัน
โอ้โหนี่ครับ
โอ้ยครับ
มันมาจังไงตัวโอ้หมดแดงเจาะเลย
ตายบ่บ่าวเฮง
ตายแล้วไปแล้ว
ตายแล้ววะ
ครับ
เฮ้ยแลนหรือตัวเงินตัวทองกับบ่าวเฮง
ตัวแล่นตัวแล่น
ตัวแลนเนาะครับ
เออครับเออตัวทองตัวทอง ผมจับ จะมากินไก่ตัวนี้โอ้ย
โอ้ยบ่าวเฮงได้เมนูให้ผมอีกแล้วครับมื้อนี้
เออครับพี่น้อง
ครับ
ยอดเลย
พี่น้องครับโอ้ยสุดยอดครับ
เออสุดยอดเลย
มาหาบ่าวเฮงมื้อนี้ได้ <laughs> adventure เลยครับ
เออสุดยอดเลยครับ มื้อนี้ครับนี่สุดยอดครับมื้อนี้
นี่ครับ
เออได้กินอาหารสุดยอดเลย
เดี๋ยว
หากินยากครับผม
หากินยากครับ
เพราะว่าไอ้ขาหลังมันก็เป็นปลานะขาหลังเป็นปลาเป็นยังไงมันเขามากินพอดีกินไก่พอดี
ตัวแลนด้วยครับบ่เป็นตัวเหี้ย
ครับผม
ถ้าตัวเหี้ยก็คือผมนี่แหละครับ <laughs> สุดยอด
สุดยอดเลย ฮะ
มันอนุรักษ์ว่ะ
ฮะ
ไม่อนุรักษ์ครับไอ้นี่ไม่อนุรักษ์ครับไม่เป็นไร
ไม่รักไม่รักไม่รัก ครับ ครับไป เออนี่นะครับนี่
นี่ครับนี่ครับนี่ครับบ่าวเฮงโอ้เมื่อกี้ผมถ่ายกล้องผิดข้าง
เออ บอก
<laughs> นี่ครับ บ่าวเฮงพาย adventure อีกแล้วครับนี่ครับ แป๊บเดียวได้ของกินครับกับแก้นตอนแรงมาสั่น ไอ ที่พักซื้ออย่างกับบ่าวเฮงที่ผมมานอนเมื่อนั้นผมมานอนอ่ะคือ
ข้าวหอมสเตย์
ข้าวหอมสเตย์นะครับฝากไว้ด้วยครับมาทางกลับเชิงครับ
อาหารมันสกลครับผมเส้นทางจากอันนี้ครับ
ทางจากช่องจอมครับด้านช่องจอม
กันมาจากปราสาทกับเพื่อนมันอยู่ขวามือ
ครับผม
ก็เป็นจอมครับ
ครับผมมาพักไอ้300คืนละ350ครับเป็นที่พักที่แบบน่าอยู่มากนอน
อาหารการกินครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่างครับผม
ร้านอาหารมันสกล
ร้านอาหารบ้านสกลครับนี่ครับ โอ้ยมื้อนี้เนาะสุดยอดนะบ่าวเฮงเนาะ
ครับโอ้ยสุดยอดเลยวัน
เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวเฮงเฮ็ดเมนูอย่างให้กินเนาะวันนี้
นี่ละนี่ละละสุดยอดเลย
นี่ละวันนี้
สุดยอดเลย
ไหนตัวนี้ตัวหยังละบัดนี้
โตแล่น
แลนครับ
แล่นว่ายา
นี่นะแล่น
ครับนี่แล่น มันเป็นอยู่ที่ขึ้นกกใหม่ไหม
แลนครับถ้าเป็นตัวเงินตัวทองมันนี่เป็นดวงดวง
ไอ้ตรงท้อง ดวงมันบ่ได้ตัวนี้
ดวงดวงครับผม
มันเฮามีดอกตัวไอ้ตัวเงินตัวทองมันเฮาบ่มี
บ่มีครับ
ดี
บ่มี
อันนี้แลนครับแลน
แล่นมันคือขึ้นต้นใหม่จังซี่นะ
โอ้ยมื้อนั้นไข่ไก่เท่าใดก็บ่เหลือ
มันกินจะเบิดนะ
ครับผม
กินเบิดว่าเปลือกยังบ่เหลือเลย
หมดลังเลยปอด
ข้าวเดียวก็ว่าเอ๊ะลุงมี่ก็มาถามว่าไปไสมื้อนั้นมันยางงงางงงางโอ้ยตัวนี้เองมันกินไข่
บ่ บ่ ครับ
ครับนี่ครับรีสอร์ทอย่าลืมด้วยครับ รีสอร์ทไอ้หน้าพักเดี๋ยวคืนนี้ผมกับซิมานอนนี่แหละครับ
ครับ กับร้านอาหารมัน ร้านอาหารมันสกล
ถ้ามา ร้านอาหารก็อร่อยครับ เดี๋ยวคืนนี้กับบ่แน่มานอนนี่ถ้าเบาหิง
ผัดเผ็ดแล้วสุดยอดเลย
นะ
ครับพี่
ผัดเผ็ด
อุ้ยเหมือนว่า
ของแท้หายากหายากแม่ง
นะ
หายากแฮงครับ
ผมว่า ผมสิได้มากินผมสิขึ้นไปภูเขาคนเด้
ครับ
นะ
ไปภูเขาไอ้สองวัดตางไหม คนเด่นทหารภาคคนนอกฝากไหม
อืม เออ
เกิดมาผมยังไม่เคยกินเลยเนี่ย
ขึ้นไป สิไปส่งน้ำ
นะ
ครับ
ไปส่งน้ำเพิ่นใหม่กิน
ลองไหมล่ะนี่
ยังไม่รู้บ่าวเฮงพาลองก็ลองนะ
สุดยอดขอสุดยอดนี่ได้กินแล้วผมได้กิน
สุดยอดครับ นี่ครับบ่าวเฮงครับ
โอเคครับไปขึ้นรถนี่ล่ะไปย่างครับนะครับ
ไป เอากันได้ ครับผมขอบคุณครับ
จ้า
ครับสวัสดีครับย่างครับนะครับ
ครับคลิปนี้ผมเอาไว้เท่านี้แหละครับผมพาบ่าวเฮงกลับละ
โดนลงน้ำจ้วมเมนูไส้อั่ว
ครับ
ครับผมมาทางซ้ายเลย10 นาที ได้
บ่าวเฮง
ครับผม
จัดการเลยครับ
ครับโอเค
ใส่เหล้าอันนั้นไปใส่ละ
ฮะ
เอาอันนั้นไปใส่
อยู่นี่แล้วนี่
นี่แล้ว
ครับ มือพี่น้องมือนี้ครับมือนี้ได้เมนูแล้วครับมือนี้
ครับ
ครับมือเอามือไทยสิครับมือกับพี่น้องเอามือครับเด้อนี่ครับ เมนูมือแรกครับผัดเผ็ดเลยครับมือแรกเนี่ย
ครับรถมาเพาะ5 นาทีครับมาฮอดแล้วครับ
ครับ
บ่าวเฮงสุดยอดครับ
โอ้คุณมาบริบทในจังหวัดสุพรรณแห้งโอ้ยสุดยอดสุดยอดเลยครับเมนูนี้หายากครับผม
ได้จังหวะเซอร์ไพรส์ ครับผม
มันคล้ายตรงเงินตัวทองครับผมมันจะโบแมนครับ
แต่บอแมนฮะตัวเงินตัวทองต้องเป็นดอกดอกเป็นดอกไอเป็นดวงเป็นดวงครับ
โบแมนครับ ครับ ครับอันนี้มันเอินแล่นครับแล่นแล่น
แลนแลนครับ
แล่นครับ นะครับ เดี๋ยวก็ไปหอดเฮ็ดอยู่กินอยู่บตครับผมมื้อนี้
ไป เห็ดอบตที่เดิมครับ
ครับที่เรียนหมองไว้งานครับพอผมจะออกวิ่งก็ประมาณ2 ทุ่มครับมื้อนี้ ครับผม ไปเรื่อยๆครับ
ครับ ขับรถบอกว่า3 นาทีตัวไหนบ่าวเฮง
ครับแป๊บเดียว
แป๊บเดียวเลย
ครับไกลๆนี่
เดี๋ยวผมมานอนนี่แล้วเมื่อ
เออมื้อแรกนอนนี่เลยมื้อแรกนอนนี่
ครับผมมานอนนี่นะครับ ห้องสะอาดโอ้สุดยอดครับ ตื่นมากับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับนี่ครับโอ้สุดยอดบรรยากาศเบิ่งบ่าวเฮงไทยเพิ่นเบิ่งนะ
ครับผม
บรรยากาศกาบเชิงมันสุดยอดครับ อยากได้เมียอยู่นี่อยู่แต่บ่าวเฮงก็ยังหาบ่ได้เลย
เอาละเอาละเอาละ มันจะเป็นความจริงกันละ
เอา มาเอาโอ้รถ
ภาษาเป็นไงเอารถ สีเดียวมันก็จอด ครับนี่เด้อนี่พี่น้องสงกรานต์นี่บ่าวเฮงสิมาอยู่นี่นะครับวันนี้
ใน
สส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 สลอดนะ
สล้อนี่บ่นา
ครับผมครับผมเด้อพี่น้อง นี่ละสงกรานต์บ่าวเฮงสิมา เขาเว้นอยู่นี่เด้อสงกรานต์สัน FC มาหากะมาผมนี่เนี่ยหน้าวัดบ้านสกุลเด้อครับ
ไทยขึ้น
ครับผมนี่ครับผมหน้าวัดบ้านสกุลนี่ครับสิมิศาลา มันสิเลยมาจากกาบเชิงประมาณจัก3 กิโลครับมาฮอดผมสิมากางเต็นท์มื้ออื่นมื้อครับนี่
ครับ
ผมสิมาประจำฐานอยู่นี่เด้อครับ
เมาแล้วครับก็บ่ต้องห่วงนะครับบ่าวเฮงดูแลให้ครับ
ครับ ครับ FC ก็มาหาผมก็อยู่นี่นะครับเด้อนี่นี่ละครับผมนี่